คลิปวิดีโอหรือพอดแคสต์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังดังต่อไปนี้ อาจมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ หรือความเชื่อ ขอท่านผู้ฟังผู้ดูโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อนึ่ง หากมีข้อความการเอ่ยอ้างช่วงใดผิดพลาด หรือทำให้เกิดความไม่สบายใจ ทางผู้จัดทำต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับช่องตรัยโศกเล่าเรื่องอีกครั้งนะครับในคืนนี้ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในต่อไปนี้เนี่ยเป็น ประสบการณ์ของผมเองครับ แล้วก็เพิ่ง เกิดมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ เมื่อวันที่ 6 ที่ผ่านมาเนี่ยครับ วันที่ 6 พฤษภาคม 2567 เนี่ยนะครับ อย่างที่รู้กันมันเป็นคืนวันโกนครับ วันหยุดเฉยๆของเราเนี่ยมันคืนวันโกน แล้วก็วันที่ 7 เป็นวันพระนะครับ ตัวผม หรือว่านักเขียนนะครับ หลายๆคน ท่านอาจารย์นักเขียนหลายๆคนน่าจะเป็นเหมือนกันก็คือ เวลากลางคืนเนี่ยจะเป็นเวลาในการทำงานที่ดีที่สุด นะครับ เพราะว่ามันเงียบด้วย แล้วก็ไม่มีทั้งเสียงรบกวน ไม่มีทั้งอากาศร้อน รบกวนสมาธินะครับ จน ได้รับฉายาเล่นๆว่าเป็นมนุษย์ค้างคาวกันนะครับ ก็คือกลางวันจะนอนกลางคืนถึงจะตื่นมาทำงาน ซึ่งผมอะครับปฏิบัติตัวแบบนี้มา หลายปีละตั้งแต่เริ่มเขียน นิยายนะครับ รู้สึกจะ 2-3 ปีเข้ามาละ เผอิญ เมื่อวานนะครับ ก็คือวันที่ 6 วันนี้ผมอัดวันนี้คือวันที่ 7 นะครับ ผมบันทึกเสียงในวันที่ 7 คือคืนวันนี้เลย ด้วยความที่ผมไม่สบายด้วยนะครับ ไม่สบายหลายๆอย่างก็เลย นอนทั้งวันมาแล้วแหละ ผมมาสะดุ้งตื่นตอนตีสองครับ ตีสองนิดๆ ก็ลุกไป ทำความสะอาดร่างกาย ทำธุระส่วนตัวนั่นแหละครับ แล้วก็ออกมานั่ง ดื่มกาแฟ อยู่ที่หลังบ้านนะครับ ผมต้องอธิบายแบบนี้ก่อนครับ บ้านผมเนี่ยจะอยู่ติดริมถนนเลยนะครับ หน้าบ้านเนี่ยเป็นทางสามแพร่ง หลังบ้านก็จะเป็นบ้านปู่นะครับ เขาเรียกกันว่าบ้านใหญ่หรือว่าบ้านบน ก็คือเป็นบ้านที่ปู่ไม่ได้แบ่งให้ใคร ให้ลูกหลานคนไหนนะครับ ถือตั้งเป็นบ้านเดี่ยวๆเอาไว้ในกรณีที่ญาติพี่น้องซึ่งอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขา เข้ามาแล้วเขาจะได้มีที่พักมีที่นอนนะครับ เป็นบ้านที่ไม่มีเจ้าของตายตัว ก็ยัง ผมไม่แน่ใจว่าชื่อคนถือโฉนดเป็นของใครนะครับ แต่ว่าที่เขาตกลงกันไว้คือบ้านหลังเนี้ยจะไม่มีการแบ่ง ทุกคนสามารถขึ้นไปทำความสะอาดไปอยู่ไปอะไรได้นะครับแล้วก็ถัดจากบ้านปู่ไปเนี่ยก็จะเป็นศาลปู่นะครับศาลปู่ในที่นี้หมายความว่า เป็นศาล ปูนนะครับเป็นศาลปูนแล้วก็ลานโล่งสำหรับประกอบพิธีกรรม ของหมู่บ้านนะครับในแต่ละปีเนี่ยจะมีการไหว้ เขาเรียกว่าไงทำบุญกลางบ้านเนาะ ถ้าจะเอาให้เข้าใจง่ายคือจะจัดกันที่นั่นนะครับ แล้วก็ ถัดออกไปก็จะเป็นป่านะครับเป็นป่าแล้วก็จะเป็นบ้าน สองสามหลังซึ่งจะสลับกันเนี่ยมีคนอยู่บ้างแล้วก็ร้างมีคนอยู่บ้างแล้วก็ร้างนะครับไปจนถึงปากซอยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามบ้านผมเนี่ยก็จะเหมือนกันฮะ ก็จะมีบ้านที่มีคนอยู่บ้างบ้านร้างบ้างมีบ้านมีคนอยู่บ้างนะครับจะมีคนอยู่แออัดจริงๆเนี่ย แบบหนาแน่นทุกหลังเลยก็คือถัดจากบ้านผมโซนถัดจากโซนบ้านผมลงไปจนถึงซอยด้านล่างนะครับ ทีนี้เนี่ย ตัวผมมาเป็นคนที่นี่อยู่แล้วนะครับเกิดที่นี่ มันก็เลยชินกับทุกอย่างครับ คือหลายคนเพื่อนเพื่อนหลายๆคนที่มาก็บอกว่าซอยบ้านผมเนี่ยน่ากลัวนะ มันเหมือนซอยร้างเลยเหมือนซอยผีสิงเลย ซึ่งอันที่จริงถ้าจะว่าเหมือนก็เหมือนครับเพราะว่า บ้านร้างแต่ละหลังที่เห็นเนี่ยก็จะมี ประวัติมีคนตายมีอะไรทั้งนั้นแหละ นะครับ แต่ผมเป็นคนที่นี่ผมก็เลยอ่ะ ค่อนข้างชินอ่ะ มันก็แค่ซอยมันก็แค่บ้านร้างหลังนึงเท่านั้นเอง และอย่างคือพอเราตื่นกลางคืนบ่อยๆนะครับทำงานกลางคืนบ่อยๆทำงานกับความเงียบปุ๊บเนี่ย ไอ้เรื่องผีสางมันก็เลย ไม่ได้น่ากลัวไปกว่าสิ่งที่เราเขียนลงไปในนิยายนะครับ เพราะว่าในนิยายในจินตนาการในเรื่องสั้นหรืออะไรก็ตามเนี่ย ผีของเราเนี่ยจะต้องน่ากลัว ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ผีที่ ปกติเขาเจอกันไม่มีการแหกอกจกไส้โผล่มาให้เห็นว่าแวมแวมเนี่ย เรารู้สึกว่ามันไม่น่ากลัวเลย เราก็ใส่เข้าไปให้มันน่ากลัว นั่นหมายถึงนิยายนะครับหมายถึงในนิยายถ้าเป็นผีคือต้องผีจริงๆ ผีคือต้องน่ากลัวจริงๆ นะครับสารตั้งต้นของผีคือต้องน่ากลัวไว้ก่อน นั่นคือสิ่งที่นักเขียน ทำนะครับหมายถึงตัวผมนะครับ สิ่งที่ตัวผมทำและทีนี้คืนนั้นเนี่ยมันเป็นคืนวันโกนนะครับอย่างที่รู้กันก็คือคืนวันโกน ถ้าเป็นความเชื่อของผมที่แม่ผมบอกมาที่ครูบาอาจารย์บอกเนี่ยคือประตูนรกเขาจะเปิดหรือว่า พวกผีพวกวิญญาณเนี่ยจะมี ฤทธิ์มีเดชที่ค่อนข้างกล้าแข็งกว่าวันอื่นๆนะครับเพื่อที่จะ ได้ส่วนบุญเพื่อที่จะขอส่วนบุญนะครับ อาจจะแสดงตัวเพื่อบอกให้รู้ว่าอยู่ตรงนี้ทำบุญให้หน่อยบางครั้งก็มาเป็น เป็นรูปร่างหน้าตาปกตินะครับ แต่ว่าบางครั้งก็มาในท่าทางน่ากลัว ซึ่งไอ้น่ากลัวเนี่ยผมไม่เคยเห็นนะครับ แต่ถ้ามารูปร่างปกติก็อาจจะพอเห็นอยู่บ้างแวบๆนะครับ ผมไม่ใช่คนมีญาณวิเศษนะครับ บอกไว้ก่อนเลย ผมไม่ใช่คนมีญาณวิเศษที่จะเห็นนั่นเห็นนี่ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเห็นเท่านั้นเอง นะครับ เห็นแค่บางส่วนบางอะไรแบบนี้นะครับ เห็นแวบๆ เห็นหางตาหันไปแล้วก็ได้เห็นก่อนจะหายไปอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าหันไปปุ๊บหายไปเลยไม่ใช่อะไรแบบนั้นนะครับ ทีนี้มาถึง วันที่6ฮะ วันที่6ที่เกิดเรื่องเนี่ย ผมไม่สบายครับ คนเราเมื่อไม่สบายร่างกายแล้วก็จิตใจมันก็จะอ่อนแออ่อนล้าอยู่แล้วนะครับ เหมาะอย่างยิ่งที่จะถูกจู่โจม อาจจะด้วยเจตนาดีหรือว่าไม่เจตนาก็ไม่รู้แหละนะครับ แต่ว่าคนป่วยเนี่ย เป็นเหมือน ถ้าจะเปรียบในป่าก็คือเหมือนเหยื่อที่ไร้ฝูงป้องกันหรือว่าไร้การป้องกันใดๆนะครับ ผมนั่งจิบกาแฟอยู่ที่หลังบ้านนะครับ แล้วก็ สูบบุหรี่ไปด้วยอะไรแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็นึกเรื่องที่จะเขียนนึกพล็อตนิยายนึกอะไรไปด้วย ทีนี้ก็มีเสียงเดินครับ อยู่ตรงถนนนะครับ บ้านผมติดถนนก็จริงแต่ก็จะมีรั้วมะขาม แล้วก็รั้วชบายาวเป็นพืชเลย กั้นไว้นะครับ คือให้เราเป็นส่วนตัวนิดนึง ก็มีเสียงเดินครับ เดินขึ้นเดินลงตามถนนนะครับ มันเป็นถนนคอนกรีตเนาะ ยังไม่ได้ราดยาง เพราะว่า ความเจริญเข้ามาถึงแหละ แต่เข้ามาถึงตัวตำบลของผม แต่ไม่เข้ามาถึงหมู่บ้านผม เอ้ย ไม่ได้เข้ามาถึงในซอยแต่ละซอยแค่นั้นเอง ผมก็อ๋อ คงจะเป็นญาติผู้พี่แหละ เพราะว่าเขาทำโรงเชือดเล็กๆนะครับ ในการทำหมูทำวัวอะไรแบบนี้ ซึ่งผมขอไม่ลงรายละเอียดตรงนั้นก็แล้วกัน เวลาปกติที่เขาจะตื่นคือประมาณตีหนึ่ง ตีหนึ่งถึงตีหนึ่งเนี่ยคือเวลาตื่นเขาแล้วเขาก็จะจัดการชำแหละจัดการเอาของไปขายนะครับ แล้วก็ซอยเนี้ยถึงจะเป็นซอยที่น่ากลัวแต่ก็จะมีคนเดินไปเดินมาตลอด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ทำงานกลางคืนนะครับ ผมก็คิดว่าเสียงรองเท้ามันก็คงเป็นนี่แหละใครคนใดคนหนึ่งนั่นแหละ ผมก็ไม่ได้สนใจครับ ก็นั่งเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ แล้วก็จิบกาแฟไปเรื่อยๆ ใจนี่เหม่อไปแล้วครับ คิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ทั้งเรื่องนิยายทั้งเรื่องชีวิตอะไรสารพัดแหละ แต่เสียงเดินมันแปลก คือเสียงมันเดินเหมือนลากรองเท้านะครับ มันก็จะแสก แสก แสกไปข้างล่างนะครับ แล้วก็หายเงียบไปสักพักก็แสกแสกแสกกลับมา มาสุดที่ ข้างบ้านปู่ผมนะครับข้างนอกซึ่งมันจะเป็นเนิน ตรงนั้นก็เป็นทางสามแพร่งอีกที่หนึ่ง สักพักก็แสก แสกแสกกลับมาแล้วก็แสกแสกแสกกลับไปอยู่แบบนี้ครับเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นครึ่งชั่วโมงเลยผมก็ จากแรกๆคือเฉยๆอะ เราเริ่มรำคาญแล้วว่ามันอะไรวะ จะเดิน ไปเดินมาเพื่ออะไรวะ <coughs> ขออภัยครับเดินไปเดินมาเพื่ออะไร ก็เลยตัดสินใจอ่ะไปดูครับดูดิมองดู ก็เห็นเป็นเงาคนน่ะ เดินไปเดินมาเพราะว่า มันก็จะมีไฟรายทางอยู่ห่างพอสมควรแต่ว่ามันก็จะมี แสงพอให้เราเห็นแหละว่ามันเป็นใคร ผมก็ไปยืนดูอยู่ข้างรั้วครับ ยืนดูอยู่ก็เห็นจริงๆนะเห็นคนเดินผ่านไปผ่านมาจริงๆแต่เขาเดินก้มหน้าครับเดินก้มหน้าผมก็ จับไม่ถูกอ่ะจับลักษณะไม่ถูกว่าเป็นใคร มันไม่คุ้นตาเลยเว้ย ผมก็เลยคิดว่าเรา มันก็ต้องเรียกอะนะครับมันก็ต้องเรียกแหละเพราะว่า เราเห็นแล้วว่าซ้ายมือเรามองลงไปซ้ายมือเราอะลูกเพื่อนไม่ใช่เพื่อนดิเขาเรียกว่าไงญาติ ญาติผู้พี่คนนั้นนะเขาก็เริ่มทำงานของเขาละ นะครับเพราะมันก็จะตีสองกว่าตีหนึ่งตีสองกว่าแล้วอะ ก็เลยไม่ได้คิดกลัวอะไรครับ แล้วก็เลยทักว่าใครนะมาเดิน ลากรองเท้าคือ มันไม่เหมาะครับมันไม่ควรกับถนนคอนกรีตแล้วก็พื้นรองเท้าที่เป็นรองเท้าแตะ มันส่งเสียงดังน่ารำคาญนะครับแล้วยิ่งเป็นหน้าแล้งด้วยฝุ่น ด้วยกรวดด้วยมันเยอะ มันก็จะยิ่งเพิ่มเสียงขึ้นไปอีก พอผมทักว่าใครเนี่ยเขาหยุดกึกเลยตรงนั้น หยุดกึกแล้วก็ คือเขาหยุดในตำแหน่งที่เยื้องไปทางขวามือผมนะครับก่อนจะถึง ทางสามแพร่งด้านบนที่เป็นเนิน หยุดแล้วก็ยืนเฉยๆก้มหน้ายืนเฉยๆผมก็ อ่ะ หรือว่าจะเป็นคน เขาเรียกว่าไงคนติดยาวะ ติดยาแล้วก็ดีดเหรอ อะไรแบบนี้นะครับต้องขออนุญาตพูดตรงๆเนาะเพราะเราเล่ากันแบบเป็นเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังนะพูดบ้านๆดีดเหรอวะ ผมก็ถาม ใครเนี่ยมา เดินมันรำคาญถ้าดีดก็ไปเดินข้างนอกนู่น ผมก็พูดแบบนี้นะครับประมาณนี้ แล้วอยู่ดีๆครับคนที่ยืนก้มหน้าอยู่เนี่ยเขาก็โยกตัวไปมาครับเคยเห็นเหมือนหุ่นไล่กาไหมฮะ เขาจะมีหลักปักกับคะนาเนาะแล้วก็ทำเป็นตัวหุ่นทีนี้เวลาลมพัดเนี่ย ตัวข้างบนมันจะโยก ครับแต่ถ้าหลักมันแน่นพอนะมันไม่ล้มแต่ว่ามันก็จะโยกตามแรงลมแหละ เดี๋ยวไปทางซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็เดี๋ยว เอ็นไปข้างหลังเดี๋ยว โน้มมาข้างหน้า ซึ่งณเวลานั้นนะผมไม่ได้กลัวนะฮะมันรู้สึก ถ้าหยาบๆเลยคืออะไรของมึงวะเหี้ยอะไรวะเนี่ย พอผมคิดแบบนั้นนะครับคิดหยาบจริงๆครับว่าเป็นอะไรตื๊ดๆๆๆอะไรของมึงเนี่ย เวลาหลับเวลานอนไม่นอน เขาพุ่งมาเลยครับ เขาพุ่งจากที่ยืนอยู่เนี่ยห่างกันไป 5-6 เมตรพุ่งก็มาประชิดรั้วเลย แล้วก็ไม่ใช่ แบบ ไม่ใช่กายละเอียดหรือว่าไม่มีสัมผัสอะไรนะครับคือมาเนี่ย จังหวะที่เขาประชิดรั้วน่ะรั้วสั่นเลยฮะเพราะว่ามันเป็นอย่างที่บอกคือมันเป็นรั้วมะขามกับรั้วชบาฮะ เข้ามาประชิดเลยแล้วก็ เห็นหน้ากันชัดเจนเลยครับ หน้าเป็นหน้าคนปกติก็จริงแต่ว่า มันซีดครับ ซีดแล้วก็เอียงแบบ ที่คนเราเอียงไม่ได้อะครับ เอียงแบบนั้นคือหัวต้องหลุด คือต้องหัวหลุดแล้วก็ ยกหัวออกแล้วก็เอาไปต่อใหม่ในให้หูเนี่ยชิดกับคอ คือเอียงในองศาแบบนั้นเลยซึ่งคนเราทำไม่ได้ถ้าไม่ใช่นักกายกรรมนักกายกรรมก็ยังผมก็ยังไม่มั่นใจด้วยว่าเขาทำได้หรือเปล่า แล้วก็ยิ้มให้ผมครับ ซึ่งผมไม่รู้จักเลย ไม่รู้จักคนคนนี้เลย ผมว่าเอ้า แน่นอนเราชัดเลยว่าเราโดนแล้วแหละแต่ผมถอยหนีไม่ได้ครับ คือคนเราเมื่อกลัวความจริงกลัวก็ควรจะต้องวิ่งหนีอะไรแบบนี้ไหมหรือไม่ก็ร้องตะโกนแต่ผมทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยได้แต่ยืนอยู่กับที่ มองเขาอยู่แบบนั้นแล้วเขาก็ค่อยๆยิ้มกว้างขึ้นครับกว้างขึ้นเรื่อยๆ ค่อยๆกว้างขึ้นเรื่อยๆเสร็จแล้วก็ดีดผึ่งกลับไป ดีดเหมือนกระโดดถอยหลังอะครับแต่ว่า แรงมากก็คือดีดผึ่งเข้าไปในรั้วสั่นเลย แล้วไปยืนอยู่ที่เดิม ยืนอยู่ท่าเดิม โอนเอนไปมาโยกตัวไปมาช้าๆ หลังจากนั้นแกก็หมุนตัวแล้วก็เดินไป แล้วก็เดินกลับ เดินไปแล้วก็เดินกลับเสียงรองเท้าก็แสกแสกแสกอยู่นะผมก็อยู่ตรงนั้นนะก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิม ไม่กล้าทำอะไรเลย ไม่เขาเรียกว่าไม่กล้าขยับไปไหนเลย จนกระทั่งรอบสุดท้ายเนี่ยคือเขาเดินเข้าไปถึงสามแยก ที่เป็น ทางสามแพร่งด้านบนนะครับด้านขวามือบ้านผมจะมีทางสามแพร่งประกบเลยหลังบ้านจะมีบนเนินขวามือ หน้าบ้าน จะมีตรงมุมบ้านเลยซ้ายมือเป็นสามแพร่งหมดเลย เขาไปยืนอยู่ตรงนั้นแป๊บนึงแล้วเขาก็เดินหายขึ้นไป ในซอยครับเดินเลาะไปตามซอย ไม่มีหมาเห่าไม่มีหมาหอนไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ เดินหายไปผมก็ตัวผมรุมอยู่แล้วรู้สึกว่ารุมอยู่แล้วตัวรุมๆวืบๆอยู่แล้วยิ่งมาโดนแบบนี้เข้าไปเนี่ยไข้มันเลยจับหนักครับมันก็เลยหนาวหนาวร้อนๆเลยแล้วก็ตลอดทั้งวันนะผมตลอดนับแต่ตอนนั้นน่ะ ผมก็กลับเข้ามานอนละงานเงินไม่เขียนละ กลับเข้ามานอนในห้อง เราก็นอนผวาครับสะดุ้งตื่นไม่ได้สะดุ้งตื่นอะไม่ได้หลับเลย เดี๋ยวก็สะดุ้งเดี๋ยวก็สะดุ้งนะครับหลับแป๊บๆนึงก็สะดุ้งนอนพอจะนอนได้เหมือนจะหลับได้ก็สะดุ้งนะครับเพราะว่าภาพนั้นมันจะโผล่มาให้เห็นตลอดเลย จนแม่ถามว่าเป็นอะไรผมก็เล่าให้แม่ฟัง แม่บอกว่าเขาก็อาจจะเป็นวิญญาณดวงใดดวงหนึ่งที่เคยอยู่ในซอยเนี้ยแต่ยังไม่ไปผุดไปเกิด ซึ่ง อาการของเขาก็คงจะเดินไปเดินมาเป็นปกติของเขาเขาไม่ได้ตั้งใจมาหลอกผมหรอก ไม่ได้ตั้งใจหลอก แต่เราเนี่ยปากเร็วไปทักเขาเอง แล้วเราก็บังเอิญด้วยอาจจะเราป่วย แล้วก็จากแต่ก่อนเห็นแวบๆเห็นอะไรแบบเนี้ยพอเราป่วยปุ๊บเหมือนจิตมันเปิดหรืออะไรเนี่ยแม่ผมก็อธิบายมาผมก็ฟังไม่หมดหรอกเพราะว่าอารมณ์ตอนนั้นคือแบบ ไม่ได้ฟังอะไรเลยอะมันฟังไม่ไหวอะ คืออยากรู้แค่ว่ามันหลอกกูทำไมวะกูไปทำอะไรให้หรือว่าโกรธที่กูไปทักเหรอแต่กูรำคาญนะกูก็เลยไปบอกอะไรแบบเนี้ยผมคิดแบบนั้นนะครับ แม่ก็เลยอ่ะก็ กินข้าวกินยาทำให้แผ่เมตตาสวดมนต์ซะแล้วก็นอนนะครับจนตอนเนี้ยจนที่ผมลุกขึ้นมาอัดเนี่ยคือผมนอนยาวเลย แล้วก็ลุกขึ้นมาอัดเสียงนะผมดีขึ้นแล้วผมก็มาอัดเสียงแล้วก็ มาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ <laughs> ให้ฟังนะครับมันอาจจะฟังดูไม่น่ากลัวนะครับ แต่ว่าตอนที่เจอเนี่ย ผมจะบอกว่าน่ากลัวเลยมันก็ไม่ได้เนาะมันตกใจครับ ต้องเรียกว่าตกใจมากกว่า พอตกใจขึ้นมา มันก็เลยไปหมดเลยขวัญกระเจิงหมดเลยณตอนนี้อาการไข้ผมยังทรงตัวอยู่ในขั้นที่เรียกว่าดีครับปกติก็คือเราสามารถกินยากินอะไรได้แต่ว่า มันไม่ได้ คือเรียกว่าไงดีครับมันไม่ได้รุนแรงอย่างเมื่อวานแต่ว่าก็ไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมเท่าไหร่นัก แล้วผมก็ไปนั่งที่เดิมนะหลังบ้านก็ไม่เจออะไรเหมือนกันสงสัยจะเป็นอย่างที่แม่จริงที่เขาบอกแม่บอกจริงว่าวันโกนเนี่ย จะมีวิญญาณมีอะไรเดินเร่ร่อนเนี่ยวันโกนกับวันพระเนี่ยเขาบอกว่าให้ระวังไว้เลย นะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยปกติแล้วเจอจะไม่ใช่วันโกนวันพระไงเจอไปยังสถานที่ที่มีอยู่บ้างก็อาจจะเห็นหรืออาจจะไม่เห็นมันแล้วแต่ดวงนะครับของผม ซึ่งไม่ได้ชัดเจนเด่นหลาอะไรมากมายนะครับแต่ครั้งนี้แหละที่เขาพุ่งมาเหมือนตั้งใจหลอกเราจริงๆนะครับ ในความรู้สึกผมคือมึงจะหลอกกูแล้วแหละถ้ามึงโผล่มาแบบเนี้ยคือมึงตั้งใจหลอกกูเลย แต่แม่บอกว่าเขาไม่ได้หลอกก็ตัวเองไปทักเขา พอเขารู้ว่าเราเห็นเขาก็เลยมาบอกว่ากูยังอยู่ ผมคิดในใจบอกดีๆก็ได้วะ <laughs> ไม่เห็นต้องมาหักคอให้ดูขนาดนั้นเลยก็ยังค้านอยู่นะครับเป็นภาษาคนที่ชอบขบถอะ ขบถต่อทุกอย่างอะ แต่ผมก็ทำบุญให้เขานะ <chuckles> ไม่ใช่ผมไม่ทำนะ ผมก็ทำบุญอุทิศอะไรให้เขา ครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผมสดๆร้อนๆมันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ทุกท่านก็ขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาจนถึงณตอนนี้แล้วก็ต้องการให้ผมแก้ไขอะไรตรงไหน คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ผมจะพยายามแก้ไขให้ดีที่สุดแล้วก็อยากฟังเรื่องแนวไหนเป็นผีแนวไหนเนี่ยผมจะ ให้คอมเมนต์บอกผมเดี๋ยวผมจะ หามาเล่าให้ฟังในแบบของตรัยโศกเล่าเรื่องนะครับก็คือคิดว่าเป็นเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังก็แล้วกันหรือว่าเป็น เสียงที่เอาไว้ ปลุกท่าน รอเวลามาม่าสุกก็แล้วกัน นะครับสำหรับคืนนี้ครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนถึงตรงนี้ครับ ขอบพระคุณมากครับ